ชื่อเป้ณัฐกิจแก้วกิตินะครับ เจ้าของร้านครูบันเทิงกาแฟสดครับ
ที่มาที่ไปก่อนจะมาเป็นผลงานนี้เล่าให้ฟังหน่อยครับเป็นยังไงบ้าง
ชิ้นไหนดี
ชิ้นไหนดีให้ทายก่อนค่ะชิ้นที่อยู่ข้างหลังโอ๊ยพี่กระแตชอบชิ้นนี้ใช่ไหม อยากรู้ชิ้นไหนก่อนครับอ่ะ หนึ่งสองหรือสามครับ เอาคนบอกสามใช่ไหมคนบอกหนึ่ง อ้วนตอนแรกที่เห็นภาพนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ กลัวไหม จอนรู้สึกกลัวนะแสงมันมืดมันทึมมันทะมึนมากเลยอืมทีนี้เล่าให้ฟังหน่อยอ่ะเราเอาภาพภาพแรกกันก่อนแล้วกันครับซึ่งน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับทุกคนหลายๆคน หลายคนที่เป็นคนร้อยเอ็ดจะต้องรู้และเห็น จอนว่าพี่พี่ออยจะต้องรู้แน่ๆเลยพี่ออยคะถนนเส้นนี้ค่ะ ที่ไหนคะ พลาซ่าเหรอเอ๊ะใช่พลาซ่าหรือเปล่านะตึกนี้อะตึกนี้จะพอเดาออกไหมครับว่าที่ไหน กสิกร แถวแถวร้านคลังใช่ไหมครับใช่แล้วอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยครับที่มาที่ไปของภาพนี้
ก็ ผลงานช่วงที่แบบเรียนนะครับ ผมก็ค่อนข้างจะแบบ มันเรียกว่าอะไรมันรู้สึกว่าชีวิตคนอ่ะมันเร่งรีบมันมีพันธะมันผูกมันมัดมันตึงครับ คือหลายๆคนอ่ะ แทบทุกคนอ่ะต้องเดินตามกลไกของของสังคมที่เขาวางว่าต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ก็เลยสะท้อนออกมาเป็นรูปแบบของศิลปะที่แบบ ใช้สีใช้เส้นที่แบบ
ครับ
รุนแรงเฉียบพลันครับเพื่อสะท้อนความรู้สึกที่มันอยู่ในใจจริงๆเวลาทำงานผมจะทำแบบ นานงานชิ้นหนึ่งอ่ะ เฉลี่ยแล้ววันหนึ่งทำสิบกว่าชั่วโมงครับไม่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 นับเวลากินข้าวนะ
อืม
ต้องอยู่กับงานจริงๆ เพื่อจะซึมซับมัน
อืม
ครับ
ทำไมหน้าคนเป็นอย่างนั้น
เพราะว่าช่วงเรียนมันก็เหมือนกับเราต้องเข้าไปอยู่ในเมืองแล้วก็มันก็จะไปเรื่อยจากจบ ตรีผมก็ต่อโทที่ศิลปากร ก็ยิ่งไปเจอคนเยอะก็รู้สึกว่าปัญหาคนก็เพิ่มขึ้น ทุกคนก็ต่างมีปัญหาทุกคนก็ต่างเดินตาม กันกันไป ครับแล้วมาชิ้นนี้ก็กลับมาอยู่บ้านตอนนั้นเริ่มเป็นศิลปินคือส่งงานประกวด
ครับ
ส่งอะไรแบบจริงจังครับ ก็ ก็แบบ
ในภาพข้างหลังเป็นภาพใครอ่ะ
อยากอยากอยากทำให้ง่ายๆขึ้นอ่ะเป็นเป็นเป็นครอบครัว ครอบครัวกับเพื่อนบ้าน
น้องเป้อยู่ตรงไหนครับ
ไม่ได้ ไม่มีผมครับ <laughs> เพราะว่า มันมีหลายชิ้นที่มีผมอยู่แต่ว่าชิ้นนี้ไม่มี
อ่า
ชิ้นนี้ก็ร่วมแสดงศิลปะกลุ่มไทยไอ้ครั้งที่สอง ครับ
ได้ข่าวว่าได้รับรางวัลมาด้วยใช้ชิ้นนี้หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับไอ ผมได้รางวัลดีเด่นจากการประกวด จิตรกรรมชิงถ้วยพระราชทานพระเทพ
ครับ
ครับ ของไอของบริษัทนานมีครับ
อืมครับ ภาพต่อไปหลายคนคิดว่าเป็นที่ไหนในประเทศไทยคะ
ชิ้นนี้เป็น
ส่วนไหนของกรุงเทพคะทายถูกแล้วครับ ทุกคนจะต้องผ่านจุดนี้ แล้วมันก็เป็นอย่างนี้จริงๆครับ หมอชิตบขสเกือบละเกือบละ มันเป็นที่ที่แบบรวมความวุ่นวาย chaotic ไว้ในนั้นนะคะ Explain เอ็ม บี เค เอ้ย เอ็ม บี เค ก็มา ยังไม่ถูกค่ะ อุ้ย Victory Monument อนุสาวรีย์ค่ะปรบมือให้พี่กระแตหน่อยค่ะ <laughs> อะไรทำให้พี่กระแตคิดว่าเป็นอนุสาวรีย์ชัยคะ อ่าสะพานลอยกับรถเมล์นั้นใช่ไหมครับ เห็นไหมมันมีความหลากหลายอยู่ในภาพนี้นี้เยอะไปหมดเลยเล่าถึงแรงบันดาลใจของที่มาในงานศิลป์นี้ให้เราฟังหน่อยครับ
มันก็เป็นการเบียดเสียดการแย่งใช้ชีวิตนี่แหละครับ ซึ่งบางทีมันก็มีทั้งคนที่เร่งกับคนไม่เร่งก็มี
อืม
ถ้ามันถ้าถ้าถ้าดูดีจะมีทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งสิ่งของ กิจกรรมแต่ละคนแหละแตกต่างกัน แต่ก็ อยู่ด้วยกันเป็นความสัมพันธ์สัมพันธภาพอะไรบางอย่างที่ต้องมาใช้ชีวิตด้วยกัน คือด้วยความเป็นทำงานศิลปะเราก็ต้องอยากให้ คนที่ดูงานแหละหนึ่งอะตกใจก่อน ถ้าให้ดูแล้วไม่ตกใจมันก็ไม่ใช่งานศิลปะครับ มันก็ต้องศึกษาด้วยด้วยรายละเอียดของงานเส้นเหรอครับ จะมีเส้นมีจุดมีสีมันก็คือ ไอ้ทัศนธาตุของงานศิลปะอยู่แล้วที่แบบ เริ่มต้นจากจุดเล็กๆครับ จุดเป็นเส้นเป็นรูปทรงต่างๆ ซึ่งผมก็อยากให้คนดูงานอะ คือดูก่อน <laughs> แล้วค่อยค่อยคิดตาม
อืม
ครับ
คือดูแต่ละช่วงชีวิตก็จะตกผลึกความคิดไปได้แตกต่างกันใช่ไหมครับ
ครับ อย่างผมเองทุกวันนี้ก็ แทบจะไม่จับสีน้ำมันเลย เพราะว่าก็มาใช้ชีวิตแบบบ้านๆช่วยพ่อทำไร่ทำนาอะไรค้าขายไป แต่ก็พยายามทำอย่างอื่นแทน อยู่บ้านก็ อะไรที่ผมทำได้ผมทำหมดแหละครับ
อืม
ก็คือจุดมุ่งหมายจริงก็อยากมีสตูดิโอเป็นของตัวเอง แล้วก็ มีหอศิลป์ของตัวเองนะครับ
อืม ที่ร้อยเอ็ดที่ใครเคยผ่านครูบันเทิงกาแฟสดอยู่ตรงไหนเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยครับ
อยู่อำเภอจังหารครับ ออกจากอำเภอจังหารประมาณสามกิโลครับ เลยไฟแดงไปประมาณแปดร้อยเมตร อยู่ฝั่งขวา ข้างๆกันกับจันทรรีสอร์ทครับ
อืมเลยจำทาริสอร์ทไปนิดนึงนะครับไปติดตามผลงานได้แล้วน่าเอามาแสดงมากใช่ไหมมีผลงานอะไรบ้างที่ไม่ใช่นอกจากรูปภาพมีอะไรบ้างครับ
มีประติมากรรมที่ทำเป็นเม็ดข้าวครับ ผมค่อยๆเหลากลึงแล้วก็ค่อยๆประกอบโดยไม่ใช้ตะปูไม่ใช้แม็ก คือผมฝึกอะตอนพ่อผมตอนไปเรียนกรุงเทพอะ มันค่อนข้างเครียด คือเราต้องทำงานประกวด ต้องเพื่อที่จะ เป็นใบเบิกทางให้เราเป็นอาจารย์เป็นอะไร
อืม
สุดท้ายผมกลับมาอยู่บ้านผม ต้องมาทำงานประติมากรรมเพื่อบำบัดตัวเองครับ
อืม
ต้องเหลาไม้ทำแบบเป็นประติมากรรมทำเป็นเม็ดข้าวขึ้นฟอร์มแล้วก็ประกอบ โดยไม่แบบค่อยๆสลักสลักไปดูที่บ้านก่อนแล้วไงเพราะมัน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 หักมันมีหักมีมันมันมันต้องซ่อมครับ
โอเคเดี๋ยวเราอาจจะจัดนิทรรศการกันอีกรอบแล้วมาชมกันนะคะว่าสิ่งที่น้องก็พูดคืออะไรนะคะ ฝากถึงเขาเรียกว่าจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ก็ถ้าดูงานจริงๆผมมันก็จะเป็นผมก็คิดถึงบ้านตลอดนะแบบ ก็คือ คือผมไม่อยากโกหกแบบตอนแรกก็มีตอนเรียนอาจารย์ไอ้ศาสตราจารย์พี่นุก็ให้อยากให้ผมไปสอนที่โรงเรียนนานาชาติ แต่ผมก็ว่าผมจะกลับบ้าน
อืม
ครับ มันเหมือนความมุ่งหมายอ่ะมันอยากอยากกลับบ้านมาทำอะไรสักอย่างที่แบบที่มันดีอะครับ
ครับ
แล้วเราก็อยู่กับครอบครัวประมาณนั้น
วันนี้ได้ทำแล้วครับ มันมีความหมายอยู่กับครอบครัว แล้วก็อยู่กับทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ได้ชมผลงานของเรา ขอบคุณครับ เล่าให้ฟังหน่อยครับ ราคาของภาพแต่ละภาพเริ่มต้นที่เท่าไหร่บ้าง อืม ภาพนี้ได้ข่าวว่าเริ่มต้นที่ เก้าหมื่น เลยเหรอ ทำไมมันถึง เก้าหมื่น เลยอะครับ
มันน่าจะขึ้นตามความ เพราะมันทำตอนปีห้าห้าสองห้าสาม
ครับ อืม เป็นอสังหาริมทรัพย์ที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็นจอนจอนก็ซื้อนะครับ
ครับ เพราะว่า
แต่ขอเก็บเงินก่อน เพราะอยาก เพราะภาพนี้มัน มันทำให้เข้าไปถึงก้นบึ้งของหัวใจของชีวิตของคนร้อยเอ็ดในถนนเส้นนี้จริงๆ เพราะไม่มีใครมองเห็นใครเลยครับ ทุกคนมองเห็นแต่ตัวเอง แล้วก็แบบ เขาเรียกว่าอะไร เร็วมาก อืม
เคลื่อนไหวแบบที่ไอไปคนละที่ละทางครับ
ครับ
แล้วมันเป็นเทคนิคสีน้ำมันครับ เทคนิคสีน้ำมันคือถ้ามันเก็บได้ร้อยกว่าปีอยู่แล้ว มันเหมือนแบบเป็นสมบัติอยู่แล้ว
อืม เก็บได้ร้อยกว่าปี
อย่างอย่างไอ้รูปเขียนของโมนาลิซาเนี่ยเขาเขียนบนไม้ก็
อืม
มันก็เก็บได้สองร้อยปีแล้วนะ
เหรอ
<laughs>
อะไรทำให้รูปโมนาลิซาดังอ่ะ เราเขาใช้เทคนิคอะไรอ่ะ
เขาเขียนสีน้ำมันนี่แหละครับ แต่ว่าเขาเขียนใส่ไม้อัดมันก็ต้องดูแลหน่อย
ครับ
ก็ต้องมีห้องเพื่อรักษาอุณหภูมิ
เพราะฉะนั้นเราควรจะมีห้องมีแกลเลอรี่ที่ชัดเจนการขนย้ายไปอย่างเงี้ยอาจจะทำให้ช้ำได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคครับ ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อก็ติดต่อที่น้องได้เลยนะครับ ภาพต่อไปครับ ราคาเท่าไหร่ครับ
ภาพนี้ชื่อภาพครอบครัวของฉันครับ หมายเลขหนึ่ง ก็ตอนตอนนั้นก็ตั้งไว้มันแสนสอง
อืม
ครับ
แม่เหมือนภาพเราเลยอ่ะ เหมือนแม่เลยใส่ปากกาแรงอย่างนี้ <laughs> เป็นวิถีชีวิตชาวอีสานนะครับ ก็จะแต่งตัวประมาณนี้ ภาพสุดท้ายครับ เก้าหมื่นแสนสอง ภาพสุดท้ายนี่คือ
ภาพนี้เป็นพันธะสังคมเมืองหมายเลขสี่นะครับ
อะไรคือหมายเลขสี่ครับ
ก็ มันเป็น คือผมทำเป็นเป็นเป็นชุดนะครับ ครับ เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่แบบนี้ครับ
อืม
ไม่สามก็อยู่บ้านหนึ่งสองสามอยู่บ้านครับ ก็น่าจะสักแสนห้าแล้วกันครับ
แสนห้าเนาะ เก้าหมื่นแสนสองแสนห้า ชีวิตวัยเด็กใช่ไหมครับ เล่าให้ฟังว่าอันนี้คือการเดินทาง
จากนาอยากเข้าเมือง
จากนาสู่เมือง
ครับ
แล้วอันนี้แหละครับ
ก็จะกลับบ้านจากจากเมืองศูนย์เอ้ยจากนาเออใช่
ก็ ไปนี่ก่อนใช่ไหมหนึ่ง แล้วก็สามไปเจอความวุ่นวายก่อน
ครับ
แล้วก็อยากกลับบ้าน